สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปพระปิดตาครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ จังหวัดกาญครับ ครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ครับ ฟังและชมครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ หลวงปู่ยิ้มครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ยิ้มครับ <coughs> ยิ้มแน่ๆครับ ยิ้มแน่นอนครับ หลวงปู่ยิ้มครับ เป็นพระอาจารย์โด่งดังนะครับ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มครับ พิมพ์ชรูดครับ นี่ครับ พิมพ์ชรูดครับ ดูครับ ชมครับ องค์นี้ องค์นี้แก่ว่านนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ แก่ว่านครับ พุทธลักษณะ พุทธลักษณะขององค์พระท่านลองดูเลยนะครับ ความเก่าครับ ความยุบย่นย่อของมวลสารต่างๆครับ ครับ ผงว่านต่างๆครับ ผงว่านวิเศษนะครับ ที่ท่านหามานำมาใส่นี่ครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยเจอแล้วครับ สมัยก่อนมันพอหาได้ครับ แต่ปัจจุบันนี้มันไม่ได้ครับ ไม่ ไม่มีอย่างครับ ว่านพวกที่อย่างนี้ครับ สวยครับ องค์นี้สวยครับ จัดอยู่ในพระเกณฑ์สวยมากครับ สวยและดูเข้มขลังครับ ท่านเข้าใจไปกับผมไหมหรือไม่ครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังเห็นเป็นความมีความคิดเห็นไปด้วยกันกับผมหรือไม่ครับ พิจารณาด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดนี่ครับ ผมไม่ได้มามุสานะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ยิ้มครับ ครับ ได้ไปอย่าให้เขาสวดนะครับ เพราะนักสวดมันเยอะนะครับ ไม่มีปัญญามีก็สวดแล้วครับ ดูนะครับ ไม่ใช่ดูถูกแล้วครับ เงินมีมันแล้วแต่วาสนาครับ พระนี่ท่านเลือกเจ้าของนะครับ ครับ ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะได้นะครับ บางอย่างก็บุญมันมีกรรมมันบังก็มีนะครับ ฟังไปด้วยกันครับ ฟังอย่างกว้างๆนะครับ ผมพูดความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมได้ว่าเจาะจงว่าใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ครับ ท่านดูครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ ชมครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่รักนี่ก็เป็นร้อยปีแล้วครับ ร้อยกว่าปีครับ ทากันมานี่ครับ พระนี่ร้อยกว่าปีนะ อายุร้อยกว่านะครับ หลังจากสมเด็จเล็กน้อยแล้วครับ หลังจากสมเด็จเล็กน้อยแล้วครับ นี่ครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ ฟังครับ หายากนะครับ เนื้อจะจัดอย่างนี้ครับ แต่ว่านนะครับ ครับ จะเป็นว่าอะไรนั้นผมก็ไม่กล้าพูดหรอกครับ เพราะบางทีอาจจะพูดผิดก็ได้นะครับ ครับ ดูพุทธลักษณะของพระครับ ต้องดูพุทธลักษณะครับ ให้มันถูกต้องตามตำราที่เคยเห็นมาครับ มันมีหลายโซนเนื้อนะครับ หลากหลายโซนเนื้อครับ แต่เนื้อนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยเจอครับ ครับ เนื้อว่านแดงนี่ครับ ว่านดอกแดงนี่ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ความเก่าความความรักครับ บางองค์ก็ไม่ทานะครับ แต่องค์นี้ทารักครับ รักนี่ก็ร้อยกว่าปีแล้วครับ อย่างน้อยครับ ดูที่ความแห้งระแหงต่างๆนะครับ การระแหงของว่านแล้วก็ระแหงของลาลักดำนะครับ มันล่อนไปโดยธรรมชาติครับ เวลาเขาทาเขาทีแรกเขาอาจจะเต็มๆนะครับ พอเวลายุบเขาก็เหี่ยวย่นไปตามอายุเขานะครับ ความหนืดเขามีครับ เขาก็เหี่ยวย่นหดตัวไปแล้วครับ มันจึงเป็นพุทธลักษณะอย่างนี้ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ นี่ครับ พิมพ์อย่างนี้ครับ ดูครับ ร่องนี้ครับ ต้องดูด้วยครับ ดูให้ถูกลักษณะนะครับ แต่ของฝีมือก็พอทำได้นะครับ มันก็มีหลากฝีมือครับ แต่อายุมันทำไม่ได้ครับ อายุคนแก่กับคนทำใหม่ครับ เด็กหนุ่มครับ มันไม่เหมือนกันครับ มันไม่ยุบย่นย่อครับ ไม่เหี่ยวย่นครับ นี่หนังคนแก่ก็เหี่ยวย่นอย่างนี้นะครับ นี่คือพระร้อยกว่าปีครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ร้อยเท่าไหร่ปีนั้นเราไม่สามารถ ที่จะพูดได้ตรงเป๊ะนะครับ คือได้แค่คำนวณนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวครับ ได้แค่ประมาณประเมินประมาณนะครับ ครับ ประวัติเขาก็มีครับ หลายคนพูด พระนี่ผ่านผ่านมาสองชั่วคนสามชั่วคนแล้วครับ ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่คือว่านสีแดงนะครับ ดูครับ ผมให้สมุนให้ท่านดูรอบๆด้านเลยครับ นี่ครับ คือหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ ครับ ดูการยุบย่นย่อการเหี่ยวย่นต่างๆนี่ครับ ว่านต่างๆเห็นไหมครับ มวลสารว่านต่างๆนี่ครับ ท่านดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ว่านสีแดงๆนี่ครับ ครับ หาชมได้ยากนะครับ ไม่ใช่เอาสีมาแต้มนะครับ มาเจียมาโปะนะครับ มันไม่อยู่หรอกครับ มันไม่เป็นธรรมชาติไม่กลมกลืนกันนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ พิมพ์ชะลูดครับ มันมีหลายโซนเนื้อนะครับ มีเนื้อเทาดำก็มีครับ เทาๆนะครับ เนื้อดำๆเหมือนนั่นนะครับ เขาเรียกคนโบราณอย่างผมเขาเรียกขี้เป็ดก็มีครับ ดูอย่างเข้าใจครับ อันนี้เป็นว่านแดงครับ สวยครับ แต่หาจัดจัดจ้านๆอย่างนี้หายากครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูอย่างเข้าใจครับ อยากชมองค์จริงมาเชิญเลยนะครับ ครับ เชิญเลยครับ มาเชิญมาชมครับ ที่ตึกแดงนะครับ อยู่ใกล้สถานีรถบางซื่อแหละครับ สถานีบางซื่อครับ เขตสวนจตุจักรนะครับ ครับ ห้องหนึ่งสี่หนึ่งครับ ชั้นสองครับ ครับ ดูครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ มาชมองค์จริงได้นะครับ ไม่ได้อุปโลกนะครับ ครับ พระนี่ไม่ได้ไปเอาใครมาลงนะครับ ไม่ใช่มีองค์เดียวร่อนไปร่อนมาไม่ใช่นะครับ ครับ ดูครับนี่เป็นพระส่วนตัวครับ ส่วนของผมโดยตรงเลยครับอยากชมมาชมได้ที่ร้านบารมีอาจาโรครับ ครับที่ตึกแดงนะครับ เขตสวนจตุจักรนะครับ ครับชั้นสองครับ ห้องหนึ่งสี่หนึ่งครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ดูครับผมจะหมุนด้านหลังให้ท่านดูนะครับ พลิกด้านหลังให้ท่านดูครับนี่ครับ เห็นไหมความความจัดจ้านของมวลสารต่างๆนะครับ ถ้าใครทำได้มาทำให้ผมดูหน่อยนะครับให้ผมดูครับ ครับทำมาให้ดูเลยนะครับถ้าใครบอกทำได้ครับ ไม่มีหรอกครับมันเป็นธรรมชาติของการตามอายุเขานะครับ ครับ ไม่ใช่ปรุงแต่งนะครับความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ย พระอย่างนี้มันหาคนมียากครับ มีสตางค์ก็ไม่ใช่จะได้นะครับ มันต้อง มีบุญบารมีด้วยครับ ถึงจะได้พบเจอครับ พบเจอกับสิ่งดีๆครับ บางคนเงินเยอะๆซื้อพระเก๊ไปฝังแล้วเก็บไว้ในบ้านนะครับ ครับเหลือเยอะนะครับเราพูดไม่ได้หรอกครับไม่ใช่เรื่องของเราครับ เรื่องใครเรื่องมันครับ นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมนะครับ ผมพูดอย่างตรงไปตรงมาครับ ครับ ครับ ถ้าคุณจะคอมเมนต์ผมคุณเอาพระจริงๆมาลงครับ แล้วอธิบายได้ชัดๆครับ แล้วพูดตรงไปตรงมาครับให้มันตรงกับสัจธรรมครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับดูครับดูดีๆนะครับ พระนี่ฝีมือไม่ได้หรอครับ ครับทำไม่ได้หรอครับ นอกจากองค์จริงเท่านั้นแหละครับ อยากชมองค์จริงมาเชิญนะครับ ครับมาชมได้ครับมานัดหมายเชิญกันนะครับ นะครับดูดีๆครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ มาชมด้านหน้าต่อนะครับ นี่ครับตะเข็บข้างไม่มีอะไรครับประกบครับเบ้าประกบ ประกบกดด้านหลังเนี่ยครับสุดก็มันก็จะมีตะเข็บเล็กน้อยครับ นี่ครับสองด้านครับ ตะเข็บไม่พิมพ์ครับไม่มีอะไรครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ กดครับนี่ครับแล้วกดครับทีมกดครับดูครับ ดูและชมครับความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ ครับ ดูครับความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ มันไม่มีใครสามารถทำหรอกครับ ถ้าไม่ใช่องค์จริงครับ ครับ ถ้าสมัยนั้นเป็นอย่างนี้มันถึงจะใช่ครับ เขาทำต้นฉบับครับนี่ครับชมอย่างเข้าใจนะครับ ดูนะครับ พิมพ์ชรูดครับ ครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ หาชมยากนะครับมาชมได้นะครับอยากชมมาชมครับ อย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นนะครับ อยู่ที่ตึกแดงนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจนะครับ ตามความเข้าใจด้วยกันครับท่านจะได้พระแท้ครับ นี่ครับด้านล่างครับ ก็ไม่มีอะไรครับครับ นี่ครับองค์พระต้องกลมกลืนกันนะครับพุทธลักษณะเขาจะความเก่าเขาต้องกลมกลืนกันทั้งองค์พระนะครับดูครับผมให้ท่านดูรอบๆเลยครับ ไม่ปิดบังนะครับความจริงนะสัจธรรมครับ ครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับนี่ครับลักษณะครับด้านหลังครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับไม่ได้แท้องค์เดียวที่ผมถือนะครับ ดูนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับมาชมหน้าต่อครับ นี่ครับความสวยครับ ความเข้มขลังครับ ว่านครับ ว่านส่วนผสมของว่านองค์นี้แก่ว่านมากเลยครับ อาจจะเป็นยุคแรกๆที่ท่านทำก็ไม่ทราบได้นะครับ แค่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวประเมินประมาณครับ ครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับสวยไหมครับใช่ไหมครับชัดไหมครับสวยชัดใช่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับนี่คือหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ ครับ วงนี้แก่ว่านนะครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไป เราจะอะไรมาลงครับ ยังมีอีกหลากหลายนะครับ ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ